สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกที่อยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับเอาวันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับไปดูกันที่ เอฟ เอ ครับรอบแปดทีมสุดท้ายของอังกฤษเขานะทั้งสามคู่เลยหนึ่งทุ่มตรงครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับพบกับอาร์เซนอลเชฟยูนี่รีสตาร์ทกลับมายังไม่ชนะเลยนะเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าชนะหนึ่งแพ้สองนะครับคู่นี้ห้านัดหลังสุดที่พบกันโดยตรงในเท่ากันเลยชนะฝั่งละสองและเสมอไปหนึ่งเกมนะครับอ่ะตัวผู้เล่นครับเชฟยูนี่คริสบาแชมครับจอห์นลุนสตรัมแล้วก็โอลี่แม็กเบอร์นี่น่าจะเป็นตัวจริงนะส่วนอาร์เซนอลครับชโคดรานมุสตาฟีครับกานิชชาก้าและเปียร์อเมริกโอบาเมยองนี่ก็น่าจะนำทีมมานะคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะได้มองว่าเชฟยู พ้นโควิดมาดูสภาพร่างกายนักเตะไม่ฟิตเลยแล้วแถมตัวผู้เล่นหลายตัวเนี่ยเล่นอยู่ในฟอร์มที่ไม่เหมือนเดิมเพราะนั้นดูแล้ววันนี้อาร์เซนอลบุกมา โอกาสที่จะลุ้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของมิเกล อาร์เตต้ามีสูงกว่านะจะได้มองว่าไม่น่าแพ้ในเก้าสิบนาทีและมีโอกาสจะชนะผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายด้วยเสมอไหนเสมอกันแบบนี้มองทีมเยือนครับ อาร์เซนอลครับสี่ทุ่มตรงครับเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามพบกับเชลซีนะเลสเตอร์นี่รีสตาร์ทกลับมาเสมอสองเกมติดเลยครับส่วนเชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดชนะสองนัดติดเลยนะหลังจากรีสตาร์ทกลับมาแต่ว่าการเจอกันโดยตรงครับห้าเกมหลังสุดนี่เท่ากันเลยชนะฝั่งละหนึ่งและเสมอไปสามนัดนะครับตัวผู้เล่นครับเลสเตอร์วันนี้ใช้จอห์นนี่เอแวนส์ครับเจมส์แมดิสันและเจมี่วาร์ดี้ส่วนเชลซีมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์เอ็นโกโลกองเต้และแทมมี่อับราฮัมนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะได้มองโอกาสเสมอในเก้าสิบนาทีก็มีนะ แต่ยังเชื่อว่าความมั่นใจของนักเตะเชลซีเนี่ยดูดีกว่าเลสเตอร์ของแบรนดอน โรเจอร์สนะครับดูแล้ววันนี้เชลซีไม่น่าแพ้ในเก้าสิบนาทีนะและมีโอกาสชนะเบียดเบียดเพื่อเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายของ เอฟ เอ คัพซีซั่นนี้ด้วยเพราะนั้นมองทีมเยือนครับเชลซีครับ ปิดท้ายเที่ยงคืนครึ่งนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับสาริกาดงพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรีสตาร์ทกลับมานิวคาสเซิลของสตีฟ บรูซฟอร์มดีนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับส่วนซิตี้ของเป๊ปเนี่ยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดที่แพ้เชลซีแล้วก็เสียแชมป์ให้ลิเวอร์พูลไปในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าห้านัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันครับซิตี้ชนะสามเสมอหนึ่งและเป็นนิวคาสเซิลชนะไปหนึ่งเกมนะตัวผู้เล่นครับนิวคาสเซิลวันนี้จะมารัสเซลครับจอนโจเชลวี่และโจลินตันนำทีมมาส่วนแมนซิตี้ครับนิโคลัสโซตาเมนดี้ครับเควินเดบรอยและคาเบรียลเชซุสน่าจะเป็นตัวหลักของเรือใบสีฟ้าวันนี้ซิตี้บุกมาบังคับชนะสองสกอร์เพื่อเสมอตัว ลุ้นสกอร์ขาดกว่านั้นเพื่อแฟนๆจะได้เฮได้นะซึ่งนำดูแล้วนิวคาสเซิลเป็นทีมบ้าๆบอๆทีมไหนวันไหนที่เราคิดว่ามันจะแพ้มันจะชนะวันไหนที่เราคิดว่ามันจะเล่นดีมันจะแพ้ วันนี้เจ๊ดำมองว่านิวคาสเซิลฟอร์มดีมาแบบนี้เจอซิตี้ของเป๊ปไม่น่ารอดเป๊ปเองอาจจะต้องเน้นถ้วยนี้เป็นพิเศษเพราะว่าอาจจะเป็นความสำเร็จเดียวที่จะเหลืออยู่ในซีซั่นนี้นะวันนั้นวันนี้สองประตูเจ๊มองว่าซิตี้ยิงถึงนะและมีโอกาสทะลุทะลวงไปไกลด้วยเพราะนิวคาสเซิลเองเกมรับก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรนะเพราะนั้นวันนี้มองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสรุปสามทีมเจ๊ดำคลำเป้านะครับไปครับรอบแปดทีมสุดท้ายของอังกฤษครับอาร์เซนอลเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มไลน์ที่อยู่หน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ